เยาวชนโครงการกล้าดี การไฟฟ้าฝ่ายผลิต ร่วมกิจกรรมเรียนรู้ท่องเที่ยวชุมชนและร่วมสร้างฝายมีชีวิตที่บ้านน้ำหมวบอำเภอเวียงสาจังหวัดน่านครับ เยาวชนผู้ผ่านการคัดเลือกจากโครงการกล้าดีปีที่เจ็ดนะครับเข้าร่วมกิจกรรมศึกษาดูงาน อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและการท่องเที่ยวโดยชุมชน ซึ่งได้รับการสนับสนุนและก็ดำเนินการนะครับจัดกิจกรรมจากกฟผ.และภาคีเครือข่ายโดยมีน้องๆเยาวชนนะครับจากโรงเรียนที่ผ่านการคัดเลือก ห้า ทีมสุดท้ายเข้าร่วมกิจกรรมตลอด สอง วัน หนึ่ง คืน จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อให้เยาวชนที่เข้าร่วมโครงการนะครับได้เรียนรู้การท่องเที่ยววิถีชุมชน อาทิสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในพื้นที่ศาลเจ้าพ่อช้าง ศาลเจ้าพ่อช้างงาแดง วัดน้ำหมวบ และก็ลงมือทำการเรียนรู้กับวิสาหกิจแปรรูปกล้วยเบรกแตกกลุ่มจักสานและก็กาแฟขุนหมวบด้วยครับ
ครับนอกจากนั้นนะฮะก็ยังมีกิจกรรมสร้างฝายมีชีวิตครับซึ่งร่วมกับชาวบ้านในชุมชนเพื่ออนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะครับสร้างความชุ่มชื้นในพื้นที่แล้วก็เป็นแหล่งกักเก็บน้ำสำหรับใช้ประโยชน์ของชุมชนต่อไปเป็นกระบวนการที่จะส่งผลให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองชุมชนสังคมสิ่งแวดล้อมทั้งทางตรงและก็ทางอ้อมด้วยเพิ่มมูลค่ารวมถึงสร้างนวัตกรรมใหม่ๆให้เกิดความยั่งยืนต่อไปนะครับ
ครับ
ก็เป็นเรื่องที่น้องๆจะได้ไปศึกษากัน
อ่า
แล้วก็ได้เพิ่มพูนความรู้เข้าใจชุมชนมากขึ้นนะครับ
อืม ครับ